ครับขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นมหามงคลอีกวันหนึ่ง ที่วัดศรีสุดารามวรวิหาร โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรคุณาธาร เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหาร ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะสถาปนาสมณศักดิ์ที่พระราชาคณะเจ้าคณะรอง รองสมเด็จพระราชาคณะในวันนี้นะวันที่ 8 พฤษภาคม พระพุทธศักราช 2518 ขอสาธุชนทุกท่านอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณท่าน ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการพระศาสนา และวงการสังคมโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร พระคุณท่านได้สร้างโรงพยาบาลให้แก่ชาวกรุงเทพมหานครทั้ง 4 แห่งในเขตกรุงเทพมหานคร และวันนี้ก็เป็นวันมหามงคลที่พระเดชพระคุณท่านได้รับสถาปนาพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองที่พระพรหมวชิรคุณาธาร วันนี้ศิษยานุศิษย์ต่างก็มาแสดงความยินดีมุทิตาแด่พระเดชพระคุณท่านอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะซึ่งอีกสักครู่หนึ่งกิจกรรมต่างๆ ในงานก็คงจะเสร็จสิ้นลงโดยลำดับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา องคมนตรีท่านก็ได้เชิญหิรัญบัฎพัดยศ และก็เครื่องประกอบสมณศักดิ์มาถวายแด่พระเดชคุณท่าน ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ติดตามสื่อของธรรมนำโลกทุกท่านทุกคนนะโยมนะ ธรรมนำโลกนั้นถือว่าเป็นสื่อของพระพุทธศาสนาอีกสื่อหนึ่งที่เราควรจะสนับสนุนส่งเสริมกันนะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะสื่อนี้ไปที่ไหนก็ตามเราก็จะได้ทราบข่าวดีๆจากวงการพระพุทธศาสนาของเราอยู่อย่างต่อเนื่องขออนุโมทนาบุญกับธรรมนำโลกณที่นี้ด้วยนะขอเจริญพร